วินาศกรรมและเคราะห์ภัยอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ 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 ข้าแต่พญาศรีสันตนาคราช ย่าศรีสุราจันทร์ ลูกขอกราบสักการะบูชา ขอบารมีจงมีแก่ลูก ขอวาสนาจงมีแก่ลูก ขอโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาหาลูก ขอให้ลูกเป็นมหาเศรษฐี ไม่มีคำว่าอด ไม่มีคำว่ายาก ไม่มีคำว่าไม่มีที่อยู่อาศัย ขอให้ลูกจับต้องสิ่งใด ขอให้ร่ำรวยสมหวังดังปรารถนา ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย อุบัติเหตุภัย วินาศกรรม และเคราะห์ภัยอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วก็เหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ พญานาโคนาคราชราชาครับ ขอบารมีจงมีแก่ลูกเด้อ ขอวาสนาจงมีแก่ลูก ขอโชคลาภเงินทองจงไหลมาเทมาหาลูก ขอให้ลูกเป็นมหาเศรษฐี ไม่มีคำว่าอด ไม่มีคำว่ายาก ไม่มีคำว่าไม่มีที่อยู่อาศัย ขอให้จับต้องสิ่งใด ขอให้ร่ำรวยสมหวังดังปรารถนา ขอให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย อุบัติเหตุภัย วินาศกรรม และเคราะห์ภัยอันตรายใดๆทั้งปวงด้วยเทอญ สาธุ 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 มา มื้อนี้กะได้ครบแล้วเนาะพี่น้อง เสี่ยยะกับพามากราบสักการะบูชาองค์พญานาคทั้งเก้าตระกูลใหญ่ เก้าหรือเจ็ดเนาะ ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง พี่น้องก็รับโชครับวาสนา รับบารมีกับเสี่ยยะ ขอให้พี่น้องจงสุขพร้อมด้วยความสุขทางกาย สุขพร้อมด้วยความสุขทางใจ สุขพร้อมด้วยลาภยศสรรเสริญเรื่องเงินทองบารมี จงมีแก่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีครับ